โอเคก็สวัสดีกับน้องๆทุกท่านนะครับวันนี้พี่ก็จะพามาทำคอนเทนต์ damage ปืน UMP อ่ะก็หลังจากที่สุ่มกันไปต้องนานละ พี่ก็ไม่ได้เอามาทำ damage ให้ดูสักทีนะ ก็จะเป็น UMP ธรรมดา vs UMP Tiger Paper Cut อ่ะมาดูตัว damage ธรรมดาก่อนนะ ก็จะให้เป็นระยะเป็นปืนระยะกลางไปทางระยะใกล้ไปทางระยะกลางนะอ่ะแล้วก็จะมีเจาะเกราะด้วยซึ่งต่างจาก P90 นะ P90 ธรรมดาเนี่ยจะไม่ให้เจาะเกราะมาเลย แต่ UMP ธรรมดาธรรมดาเนี่ยจะให้เจาะเกราะมาด้วย เจาะเกราะมาครึ่งหลอดอ่ะค่อนข้างเยอะเลยนะ ส่วน UMP Tiger Paper Cut นะ damage ก็จะเป็นบวก 2 ขีด เจาะเกราะ 1 ขีด ความเร็วเคลื่อนที่-1นะ ก็น่าจะทำให้สมดุลขึ้นนะ ก็วันนี้ก็จะมาอยู่กับตัวละครไครอสซึ่งตัวละครไครอสก็อย่างที่พี่เคยบอกไปก็เป็นตัวละครที่ลดเกราะศัตรูก็จะลองเอามา combo กับตัวปืน UMP Tiger Paper Cut ดูว่าจะยิงแรงไหม vs UMP ธรรมดาว่าจะเข้าดอกละเท่าไหร่เจาะเกราะกี่ทีแตกไปชมกันเลย โอเคมา พี่ก็ซื้อเกราะเป็นที่เรียบร้อยนะ ลองดูว่าตัวไครอสกับปืน Tiger Paper Cut นะจะยิงเข้าดอกอะไร15 16 18 19 21 22 24 โอเคเกราะแตกเรียบร้อย มาดูตัวธรรมดาบ้าง จะยิงเข้าดอกเท่าไหร่นะสำหรับปืนUMP ธรรมดากับไครอสนะ 11 13 14 16 17 19 22 24เกราะแตกนะ ก็ damage ค่อนข้างต่างกันพอสมควรนะ เราลอง test อีกรอบนึง โอเค อ่ะ ก็จะลอง test อีกรอบนะสำหรับตัวไครอส <laughs> test รอบที่เท่าไหร่เราไม่รู้ กับ UMP Tiger Paper Cut นะ ก็จะบวก damage 2 เจาะเกราะ 1 เริ่มที่ 15 16 18 19 21 22 24 เรียบร้อย 7-8 ดอกเกราะแตกครับ มาดูตัวธรรมดากันบ้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ดอกเกราะแตกเหมือนกันนะ 9 10 โอเค ก็น่าจะ 7-8 ดอกเท่ากันเลย พี่ต้องบอกงี้ว่าตัว UMP มันให้เจาะเกาะมาทั้งคู่นะ โอเค มาดูยิงหัวกันนะว่าจะเข้าดอกเท่าไหร่ สำหรับหมวกเวล3 <laughs> กับไครอส paper cut นี่อ่ะเข้าดอกละ 94 132 2 ดอกเกาะแตก <laughs> มาดู UMP ธรรมดายิงหัวบ้าง 73 116 เกาะแตกโห damage ค่อนข้างต่างอยู่นะ อ่ะ ก็มายิงตัวต่อเลย เข้าดอก 16 18 อ่ะ คอนเทนต์ก็จะมีประมาณนี้ พี่ก็จะมาสรุปให้ฟังอีกรอบนะ ก็ ค่อนข้าง ต่างพอสมควรนะสำหรับการยิงตัวธรรมดากับตัว Tiger Paper Cut นะ ต่างกันยังไงมาดูที่ damage ก่อนเลย เริ่มตัว UMP ธรรมดานะ ยิงเข้าเกาะ 3 ดอกละ 10 11 นะ เริ่มต้นนะ ก็ยิงประมาณ 8 ถึง 10 นัดเกาะแตก ส่วน UMP Tiger Paper Cut ก็ยิงเริ่มดอกที่ 15 15 16 17 18 ก็ยิง 7 ถึง 10 นัดนะเกาะถึงจะแตก ต้องบอกว่า UMP ตัวเนี้ย มันค่อนข้าง เจาะเกาะอยู่แล้วนะสำหรับคนที่เล่นเริ่มเกมเนี่ย
I stand as a guardian against chaos.
พี่ว่าเริ่มเกมเนี่ยโหดเลย ตัวเริ่มเกมสำหรับใครที่จะ
Yet, I can't unsee the fire that's burning in me.
หยิบมาเล่นนะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ซื้อมันก็จะหมดเวลาแล้วนะ ต้องไปรีบสุ่ม พี่ว่าตัว Tiger เนี่ยน่าจะ work กว่าตัวอื่นที่สุด เพราะว่ามันให้ damage ด้วย มันบวก damage ซึ่ง damage เนี่ยจะบวกความแรง ส่วนเจาะเกาะเนี่ยทำให้เรา เจาะเกาะแตกเร็วขึ้นนั่นเอง ถามว่าต่างกันไหมก็ต่างกันอยู่นะ น้องๆก็น่าจะเห็นความต่างของตัวธรรมดา vs ตัว Tiger Paper Cut นะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ก็ฝากน้องๆกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ <laughs> ก็น่าจะลากันไปก่อนสวัสดีครับ